สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวโปรเจคเตอร์นะครับ
แคทแคทแคทไปก็ตอบไป
VERTEX แสง สามพันสี่ร้อย ลูเมนนะครับ รุ่นนี้
บ่หนูแซ่บ
มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ
โอ้ส่ง
ก็คือมันมีตำหนินิดหน่อยแต่ว่าไม่มีผลมากนะครับ ไม่มีผลกระทบต่อการรับชมนะครับ อายุหลอดยังน้อยอยู่ เดี๋ยวผมจะเทสรูปแบบการทดสอบให้ดูนะครับ
ไฟเขียว
สำหรับเครื่องนี้ขายตามสภาพของมันมีที่มีตำหนินะครับ แสงสวย แสงสี แสงดีมากนะครับ
จ้างยังคือบ่อ่านว่า
อายุหลอดไม่ถึงพันชั่วโมงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กดเมนูขึ้นจะประมาณนี้นะครับ เครื่องนี้ขาย สองพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ผมใจยิงน้ำข่อยบ่ได้ไป
ค่าส่ง ห้าสิบ บาท เป็นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ
บ่ได้ไปได้ผมยิงไปเบิ่งเขาเจ้า
บาทนะครับ แสงสว่าง สามพันสี่ร้อย ลูเมนก็คุ้มค่านะครับ
ป่วยโอ้
สำหรับเครื่องนี้นะครับ สีสันสวยดีมากนะครับ สำหรับ VERTEX เครื่องนี้นะครับ เวลาเราเปิดชมภาพยนตร์มันจะเป็นจอสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ตรงกลางนะครับ
ท่านใดสนใจก็ ทักแชททักไลน์กันเข้ามานะครับที่เบอร์โทรนี้นะครับ
จะไม่เจอรอยตำหนิ
โทรด้วยโทรได้ไลน์ได้นะครับ
ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ สีไม่เพี้ยนนะครับ
สีเข้มดีมากนะครับ
ล้างฝุ่นล้างฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ภาพใสนะครับ สีสวยไม่เพี้ยนนะครับ
เออ ขัวหนู ฮ้อนบ่
นี่นะครับ ตามที่บอกว่ามีตำหนินะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ
บ่แซ่บได้
จะมีรอยด่างนะครับ
พริกแกงได้พริกแกงภาคใต้มาขัวยังแซ่บเลย
รอยกระจกด่างแก้ไม่หายนะครับ ก็เวลาเปิดหนังมันจะเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าอยู่ตรงกลางนะครับไม่มีผลกระทบต่อการรับชมนะครับ
หนูสองตัวมื้อนั้นดิ เออหนูน้อยมื้อนั้นเดี๋ยวเฮาลองใส่ของปิดเปรี้ยวรสคือเก่า
สำหรับลูกค้าที่รับสภาพได้นะครับ
อ่ะเอา
เอาไปฉายจอคาราโอเกะ
เหมือนอยากจะว่ากันนะ
สี่เมตร หกเมตรก็ได้นะครับ จอใหญ่ได้นะครับ สีสันดีมากนะครับ สีดำก็คือสีดำนะครับ สีเข้มเหมือนโซนี่เลยครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับ ที่เบอร์โทรนี้นะครับ